สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่จันครับ เอฟ ซี เนาะแม่จันฝันแม่นครับเพิ่นว่าฝันเห็นพญานาคเก้าหัวครับ เอฟ ซี ลอยลงมาจากฟ้าครับบอกเลขสองตัวจ้าจ๊ะครับ เอฟ ซี เนาะสิเป็นตัวไหนครับแม่จันพร้อมแล้วครับนั่งอยู่นี่แล้วเนาะครับเนาะสวัสดีครับแม่จันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่จันสวัสดีค่ะ
ครับผมเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับแม่จันฝันแนวไหนครับ
ผันว่าพญานาคเพิ่นหอลงมาหอน้อยหอมม่วงแม่
เหาะลงมาห่มม่วงบ่ครับคุณแม่ห่วย
เออเพิ่นก็เกี่ยวเป็นตัวเลข
อัน
เป็นตัวเลขให้แม่เบิ่ง
เดี๋ยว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 เพิ่นมาแต่จังไดเหาะมาแต่ไสครับพญานาค
เพิ่นหอมาแต่เพิ่นหอมาแต่ทางฟ้าแล้วพญานาคสามหัว
พญานาคสามหัว
แม่น
ครับ
โง่ลงมาก็โง่เพิ่นก็มาลอยอยู่กกม่วงเพิ่นก็เป็นตัวเลขให้แม่เบิ่ง
เพิ่นเขียนเลขให้บ่ครับ
เขียนเลขให้นำ
เพิ่นเอาหยังล่ะเขียนครับ
โอ้ยบ่ได้เพิ่นยกมือขึ้นเวียนจั่งซี้ติเกี่ยวเอาเพิ่นเกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยวเป็นโต
โอ้เวียนต้นม่วงต้นไหนครับ
เอา ต้นม่วงต้นแม่นั่งอยู่นี่ล่ะ
โอ้นี่นี่ต้นนั้นบ่ครับ
<coughs> แม่น
ครับ
อืมต้นม่วงต้นม่วงหน้าบ้าน
เพิ่นเวียนตัวสีหยังครับคุณแม่
สีสีดำหรือสี
สีดำ
สีดำ
อ๋อพญานาคสีดำ
อิหยังล่ะครับสีหยังก่อคือหัวหึๆว่าหั่น
สีดำ
ก็หัวที่หลาน แม่ว่าสิไอมันไปบ่ออก
โอ้ว่าสิไอ <laughs>
<laughs>
พญานาคสีดำบ่ครับ
พญานาคสีดำ
โอ้ปู่องค์ดำเนาะครับเนาะ
องค์ดำ
ครับตัวใหญ่ส่ำใดครับคุณแม่
โอ้ยก็ใหญ่แล้วก็ส่ำแค่พู้นล่ะเนาะ
ส่ำจระเข้เพิ่นบ่ครับ
ส่ำจระเข้พู้นล่ะ
ป๊าดโธ่
พญานาค
อืม
ลอยลงมาก็เป็นตัวเลข
ลอยลงมาเลย
ลอยลงมาเลย
เป็นตัวเลข
พญานาคสามเศียร
เป็นตัวเลขหกห้า
เป็นตัวเลขหกห้า
เพิ่นเฮ็ดให้แม่เบิ่งหกห้า
อืมเพิ่นเฮ็ดให้เห็นนั่นหกห้าครับจั่งใดอีกครับคุณแม่
แล้วเพิ่นก็ลอยขึ้นไปคือเก่าเพิ่นแหล้ว
หายขึ้นไปเทิงฟ้าคือเก่า
เออหายขึ้นไปเทิงฟ้าพู้น
อ๋อ
อืมสามตัวเพิ่นบอกอยู่บ่ครับคุณแม่
เพิ่นบอกอยู่แปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งสอง
เพิ่นเว้าบ่ครับหรือขดคือกัน
เพิ่น เพิ่นก็โคดคือกันล่ะเพิ่นก็โคดสามเทื่อให้แม่เบิ่ง
ขดสามเทื่อ
เออ
ฮ้วยขด
โคดเลขนั่นแล้วก็โคดเลขนี่เฮาก็แปลเอาว่ามันเป็นจั่งซั้นเป็นตัวนี้
อืม ครับ
อืม
แนมเห็นก็ว่าเป็นตัวเลขแปดหนึ่งสองนี่
แม่น
ครับเพิ่นบ่ได้ไปเล่นน้ำบ่ครับคือเหาะลงมาจากฟ้า
เพิ่นบ่ได้ลงน้ำเด้เพิ่นก็เหาะอยู่ในขี้ดิน
โอ้เหาะลงมาขี้ดิน
เออ
เหาะลงมาพื้นดินเนาะ
อ๋อลงมาพื้นดิน
อ้าวผู้เพิ่นมีวิชาอาคมล่ะครับ
อืม
เพิ่นมาให้โชคใหญ่ล่ะล่ะแนวนี้นี่ล่ะครับ เอฟ ซี ไปตามความฝันครับผู้ลางคนก็ฝันเห็นผีผู้ลางคนก็ฝันนั่นฝันนี่แต่แม่จันของเฮานี่ฝันเห็นพญานาคตัวสีดำ
แม่นบ่ได้นุ่งเสื้อชั้นใน
ครับผม
พญานาค บ่เป็นหยังค่ะคุณแม่ <chuckles>
อิหยังครับคุณแม่
นุ่งเสื้อห่างบ่ได้เสื้อชั้นใน
ใส่เสื้อ <chuckles>
อ้าวบ่ได้ใส่เสื้อชั้นในก็บ่เป็นหยังหรอกครับคุณแม่ โซ่เลยเนาะครับ เอฟ ซี
เอ
บ่เห็นหรอกครับกล้องบ่เห็นหรอกครับ
อ
บ่เห็นค่ะ
ครับผมกล้องบ่เห็นเนาะครับเนาะ
จั่งซั้นล่ะฝันจั่งซั้นล่ะ
ฝันแนวนี้เพิ่นเว้าได้บ่พญานาค
เพิ่นบ่เว้าแล้วเพิ่นก็ลอยเป็นตัวเลขให้เราเบิ่ง
โคดเกี้ยวนี่เงาม่วงนั่นล่ะ
โลดเกี่ยวโกดเกี่ยวจั่งซั้นที่สามโตมันก็เกี่ยวสามเทื่อให้แม่เบิ่ง
สิบ่แม่นเก้าสามบ่ล่ะครับ
อืม
สองโตเพิ่นก็เกี่ยวสองจั่งซั้นติแม่ก็แป้ลเอาว่าตัวนั้นตัวนี้
โอ
โอ้เห็น
แนวผู้เฒ่า
เห็นเป็นตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
อือเห็นเป็นตัวเลข
คันถ้า
เกี่ยวเกี่ยวเป็นตัวเลข
พญานาคก็นามเก้าเด้อคันถ้ามันปีตีเป็นตัวเลขเก้าสามสามเก้าก็ได้แต่คันถ้า
อืม
เอฟ ซี มากกว่าครับคันถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะครับแม่จันเนาะ
แม่น
แต่เพิ่นบอกแล้วหกห้ากับแปดหนึ่งสองนี่
แปดหนึ่งสอง
เออเพิ่นก็โค้งให้เราเบิ่งตามนั้น
ครับอืมเพิ่นโค้งให้เลย
เออโค้งนำโตเพิ่นลอยโค้งจั่งซี้ติให้เราเบิ่ง
ครับเป็นจั่งใดครับพวกความเคลื่อนไหวของผีต่างๆมาบอกบ่ครับฝันเห็นบ่ครับ
บ่แล้วเกี่ยวกับตัวนี้มันก็จบเลย
โอ้จบเลยโอ้ย
ฝันเกี่ยวกับพญานาค
เออเกี่ยวกับพญานาคมันก็โดนเติบเนาะมันก็เกี่ยวเสียแต่เราสิได้ฝันแนมเบิ่ง
อาบ่เป็นหยัง เหาะลงมาแล้วก็เกี่ยวซื่อๆนี่ล่ะ
เออเกี่ยวซื่อๆให้แต่เราเบิ่ง
โอ้ ยแนวฝันแนวนี้เนาะครับ เอฟ ซี อ้าวบ่เป็นหยังครับฝันสั้นๆซ้ำนี่ก็
มันก็แม่นอยู่แล้วล่ะบัดมันแม่น
บ่ครับ
ค่ะ
แม่นอยู่บ่ครับคุณแม่
ฮ้วยบัดแม่นก็แม่นอยู่ได้ล่ะคุเทื่อ
โอ้ครับๆอ้าวลองเบิ่งเด้อครับกับแม่จันของเราครับฝันแม่นครับขอบคุณครับแม่จันครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ นี่จดไว้แล้วครับ เอฟ ซี หกห้าครับเลขสองตัวหกห้าเลขสามตัวแปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสองครับงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับแม่จันฝันแม่นของเฮาครับ เอฟ ซี ขอให้มาสามตัวตรงถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวแอมเราทงเดินทางไปทำบุญมาครับ เอฟ ซี มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ